ครับมื้อนี้เขามาไหว้พระนะครับ แล้วก็ได้ธูปมา ได้ธูปมาก็เลยมาเสี่ยงดวงเบิ่ง เอาซื้อลอตเตอรี่มาแล้วล่ะครับก่อนนั้นนี่คือเลขทะเบียนรถ ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้านี่ล่ะ อืม ดูแล้วก็เลยสิมาเสี่ยงว่าเออเลขใครขอให้ออกมาให้มันตรงกับใน นี่เด้อนี่เอานี่ เอ้ กำลังจุดครับตอนนี้ นะครับ เลขถ่ายตัวนี้คือศูนย์เก้าหนึ่งครับ นี่แต่ว่าเลขไอ้ ธูปครับจุดได้แล้วเลขเก้าครับตัวข้างบน ตัวข้างล่างซีแมนเลขหยังนะครับ แต่เบิ้งแล้วก็คือน่าจะเป็นเลขหนึ่งนะครับนี่นี่ มาแล้วครับเลขหนึ่งครับ เอา อ่าถาเบิ้งต่อไปครับ ครับเสียงเบิ้งมือนี้ละมือนี้ครับมือวันที่ยี่สิบสามครับมือนี้ วันที่ยี่สิบสามจุดธูปครับที่ห้องพระ อยู่ที่บ้านริมคลอง กาฬสินธุ์ครับ ที่บ้านนะครับ ห้องพระครับ ซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวง ปีใหม่ครับ ชุดห้าใบ สองศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งเก้า อ่าเลขทะเบียนรถเจ้าของครับศูนย์เก้าหนึ่ง แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ได้ศูนย์หนึ่งเก้าครับโอ้ยศูนย์เก้าหนึ่งครับ ที่นี่ก็เลยได้ธูปนะครับ ธูปเสี่ยงทาย ได้แล้วครับหนึ่งเก้าครับหนึ่งเก้าครับ เอา ตัวนั้นเก้าหนึ่งตัวนี้ได้หนึ่งเก้าแล้วครับนี่ เลขตัวนี้สีมาสักทีล่ะ อ่านี่ วันที่สามสิบธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ นี่ลอตเตอรี่นะครับ อ่า ถ้าเบิ่งต่อไปครับ อ๋อสุดท้ายว่าสิเป็นเลขหยัง ตอนนี้เก้ากับหนึ่งไหลมาแล้วครับแต่ว่าก็สิสุดเลยล่ะ ไก่สิสุดทูบเลยก็จะมีเท่านั้นละเลข ครับเอาเบิ่งต่อไปครับ รอดูตัวสุดท้ายครับ ตัวแรกเก้าหนึ่ง ตัวสุดท้ายซีเมนตัวหยัง นะครับ แต่ว่าเก้าหนึ่งนี่ชัดเจนมากชัดเจนนี่เลยครับ เอาลองเบิ่งครับ อืม เนี่ย ชัดเจนดีเลขตัวสุดท้ายซีเมนเลขหยัง ถ่ายรอครับรอรอรอ รอ นี่ครับอันนี้มันสื่อมาก่อนแล้วครับ แต่ว่าอธิษฐานก็อธิษฐานไว้ว่าขอให้เลขธูปที่แกจุด นะครับ อ่า เอาสิเป็นเลขหยังบ่ฮู้ครับ เดี๋ยวรออีกจักหน่อยจักหน่อย น่าจะเป็นเลข เห็นแต่หัวทางด้านบนครับรออีกแป๊บหนึ่งครับรออีกแป๊บหนึ่ง ครับเริ่มเห็นล่างๆแล้ว น่าจะเป็นเจ็ดครับ น่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดครับเจ็ดเจ็ดแท้ๆ เก้า หนึ่งเจ็ด รอบที่แล้วนี่ ซื้อบักยางคักครับ หรือสิมาปีนี้รอบนี้บ่ หรือสิมารอบนี้บ่ ครับออกมารู้สึกว่าจะชัดเจนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เก้า หนึ่งเจ็ดหรือเจ็ด หนึ่งเก้าได้ครับไปครับ อ่า นี่ครับนี่ครับ เอาชัดเจนแล้วกันครับแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ